ปิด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  โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ แล้วก็วันนี้อยู่ผม KEVINTV เออ <laughs> เริ่มมาก็หัวกระแทกเลยนะครับ โอเค สวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม จี ที เอ นะครับ กับซีรีส์ สิบ นาทีกับ จี ที เอ นะครับ วันนี้นะผมรู้สึกว่าผมบ้าเทนนิสมากเลยนะครับ ก็เลยกล่าวว่ามาที่สนามเทนนิสที่ใหญ่ที่สุดในลอสแองเจลิสนะครับ หรือว่าลอสซานโตสนะครับ ก็โอ้ย หุ่นน่าเจี๊ยะจริงเลยนะพ่อหนุ่ม ทำไมเท่อย่างนี้ อะไรล่ะ ผมแค่เดินตามไปเฉยเนาะ เอาเอา หมุนว่าเด้มวิ่งหนีทำไมเนี่ย เอาอะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นเทนนิสกับเพื่อนๆสักหน่อยแล้วกันนะ อ้าวไอ้โล้นเจอกันนะ เจอกันนะโล้นเจอกันนะ เล่นสักกี่เซตดีครับ ถ้าหนึ่งเกมจะนานเกินไปเล่นสักสามเซตดีกว่านะครับ ระดับความยากเอา normal ครับกลางๆนะครับผม โอเคนะครับไมเดอร์ไมเคิลนะเป็นคนเสิร์ฟนะครับ เล่นกับใครเนี่ย ดอนนาโทเหรอไอ้โล้นอืมโดนไอ้โล้นโดนไอ้โล้นโดนโดนไอ้โล้นโดนโดนโดน โดนนะโล้นโดนนะโล้น <laughs> กลิ้งไปดิเอาแล้วไมเคิลคิ้วแตก <laughs> เอาไมเคิลคิ้วแตกเอา อะไรกันครับเนี่ยคิ้วแตกเลยครับ โบนี่สู้ไม่ได้หรอกสู้ไม่ได้หรอก นี่ นี่ นี่เคยดูเดอะปิ้นไหมนี่ นี่ไง อืม สู้ไม่ได้หรอก เอาไอเวน ไอเวนเอ้ย สู้ไม่ได้หรอกสู้ไม่ได้หรอก สู้ไม่ได้หรอก เออ ผมเนี่ยสู้ไม่ได้ <laughs> ไม่กูต้องไม่แพ้ไม่เอ้ยกูต้องไม่แพ้ดิเสิร์ฟที่แรงที่สุดอืมเอาไปเลย ดอกนี้เน้นเน้นเน้น เน้นเน้น เน้นเน้น เน้นเน้นเลยไงล่ะ เน้นเน้นไปดี ยืนเฉยๆยืนเฉยๆเขาก็แลก ท่านเอาเอาอีก <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ตีลม เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง เป็นไม่ได้กูจะแพ้เหรอเนี่ยฮะ ไม่มีทางไม่มีทาง ตบ ตบอ้าว <laughs> ทำไมกูต้องตีลมด้วยเนี่ยไอ้เวนเอ้ยไซเชงนะเปลี่ยนคอร์ดนะครับสลับฝั่ง อ๋อฝั่งนี้เรามาเป็นคนตั้งรับบ้างนะครับ หลังจากที่แพ้ไปหนึ่งศูนย์นะแพ้ใครก็ไม่รู้นะแล้วอุตส่าห์ซ้อมกับเมียตัวเองมาตั้งนานแฟนนอนข้าจะแพ้ได้ยังไงเอาเฮือกหนึ่งดอกลูกนี้เอาเฮือกเอาไอ้เหี้ย เกลียดเสียงคนเล่าจริงๆอืมซ้อนหัวล้มอืมหัวล้มหัวล้มอืมสู้ไม่ได้หรอกไอ้น้องเบรก โฟ เบรกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอีเวน งุนงิดแล้วนะ งอดึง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 นี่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 ตบเบรกปุ๊บ เบรก มาดิ เบรก เบรก หยอดปุ๊บ เบรก มาดิ หยอดปุ๊บ เบรก เบรกเอาเฮีย เอ้ยไม่จริงกูจะแพ้ได้ยังไงอะโหล ดับปุ๊บวิ่งขึ้นมาไอ้น้องวิ่งขึ้นมาปุ๊บ ปุ๊บ หยอดปุ๊บ ปุ๊บไม่ทันได้กินพี่เราไอ้น้องปุ๊บเอา เอา เฮ้ยไม่จริงแล้วเมื่อกี้ผมตีโดแล้วอะครับโกงโกงกูกูกูฟ้องนะกูฟ้องนะมึงโกงกูนะฮะโกงกูไปอืมโกงกูไปกูจะแพ้เหรอเนี่ยอะฮะ ให้สามเกมเอ้ยคือผมผมต่อให้เขาอะจริงๆผมไม่แพ้หรอกเอา เฮ้ยอีเวน พ่อมึงดิ มึงกินช่วย เธอมาทำให้ฉันหัวร้อนไม่เคยเป็นมาก่อนหัวร้อนเป็นยังไง หัวร้อนก็เป็นอย่างนี้ไงไอเวทเป็นอย่างนี้อืมไม่กินกูหรอกนี่ไงไอควาย ควายกูเอาจริงนะกูเอาจริงนะอืมเกมนี้กูต้องไม่แพ้ ไม่แพ้รู้จักไหม อย่างน้อยก็ไม่แพ้สามศูนย์แล้วเว้ยเฮ้ย ไม่แพ้หรอกเว้ยแบ็คปุ๊บ ขวาซ้ายดรอปชิปปุ๊บตีโค้งมนตบมาตีปั๊บแบ็ค โฟ ตีมา โฟ ตบโฟปุ๊บ โฟ โฟ ไอ้เหี้ยมึงโอ้มันโยกผมแม่ไอ้ไอ้เวนพ่อพ่อมึงดีแพทไอ้แพท ไม่ไม่ ต้องไม่แพ้ โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย โอ้สิบห้าสี่สิบแล้วไม่จริงอีกลูกเดียวกูจะแพ้เหรอดิไม่กูแพ้ไม่ได้กูแพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้ดีไงไอ้ควาย อ่ากูเริ่มมานะกูเริ่มมานะ ให้ลูกเดียวแค่นั้นทำมาดีใจโด สู้กูไม่ได้หรอกไอ้เวน ปึ๊บ ปึ๊บ ให้ลูกเดียวทำมาดีใจ อย่าได้ใจไปไอ้น้องอย่าคิดว่ามึงเท่นะนี่ไง ดิวดิว เยี่ยมเท่อะ นี่ไงคิดว่าเท่เหรอไอเวนไอเวนมา มาไอเวนมา แบกไงไอเวน ตบไปไอเหี้ยเอ้ย อืมได้ไปก่อนแล้วอะครับโอ้ไม่เนาะ ไม่อีกแค่ลูกเดียวมันจะชนะไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง กูจะไม่แพ้ไอ้เฟส โอ้พ่อมึง อะไรกันครับเนี่ยโหล โอ้สามต่อศูนย์เกมไม่นะ อ๋อผมเลือกผิดนะครับไม่ไม่ได้เลือกเป็นเกมนะครับผมเลือกเป็นเซตใช่ไหมครับอ้าวเซตหนึ่งก็ต้องเล่นหกเกมนะเว้ย กว่าจะจบหนึ่งเซตอ่ะหูยเคี้ยวโคตรนาน โอ้เพลอีกแล้วอ่ะอะไรวะ อะไรอ่ะฮะ เอาเมื่อกี้กดผิดเอา เอาไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรกันครับเนี่ย ไม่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 เราจะไม่แพ้นะครับ shift back shift drop back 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 อ้าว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 ยังไงครับยังไงครับยังไงครับตีข้ามมาดิครับ ข้ามมาดิครับข้ามมาดิครับ ก็ข้ามมาดิครับ ข้ามมาดิครับ ก็หยอดนะครับก็ตบมาดิครับก็ตบมาดิครับแล้วยังไงอะครับก็แล้วยังไงอะครับ แล้วยังไงอะครับ แล้วยังไงอะครับแล้วยังไงอะครับ แล้วยังไงอะครับแล้วยังไงอะครับ แล้วยังไงเหรอครับโตไปดิครับก็โตไปดิครับก็ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยเอ้ยไอ้พัดโอ้กูกินที่ไปเออบาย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 ผมจะเล่นจนกว่าจะจบหนึ่งเซตนะครับถ้าจบหนึ่งเซตแล้วก็เราก็จะพอนะครับ ตบ มาดิ ตบ ตบ ตบเออ อะไรวะ กูสู้ไม่ได้จริงดิโหลไม่จริง อืมเอาไปกินลูกคืนกับราชเอ้ยเดี๋ยวคนละเกม เฮ้ยคนละคนละ คนละเรื่อง คนละเรื่อง เดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ยถูกแล้วไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่องดิใช่ป่ะผมจำได้นะลูกคืนกับราชอะ ท่าสเน็ก เดี๋ยวก็เทศกาโซนเข้าสิงมาโจเข้าสิงข้อเทศกาโซนนะผมจะเอาจริงนะครับ ฮึบ เออมาผมล้อเล่นครับผมไม่ได้เอาจริงหรอกนะ ไม่ได้เอาจริงหรอกครับผมผมแค่ล้อเล่นนะครับ เออทำไมเล่นกับเมียแล้วกูเล่นชนะว่าทำไมมาเล่นอย่างงี้กูเล่นแล้วแพ้อะไรกันครับไม่จริง มาดิ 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 วิ่ง ก็วิ่งมาดิ ก็วิ่งมาดิ นี่แน่เก่งยังเลย เก่งยังเลย มาดิก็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 มาดิอ้าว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 เสิร์ฟตีเด็ดนะก็มาดิ พอเสมอพอเสมออ่ะเด้งมาแล้วตบครับ ตบครับ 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 โอ้ อะไรวะ ลูกบอลยังไม่ถึงพื้นนะ เราไปตีนะก็เลยพอยโรถไปนะครับ เป็นกติกานะครับ ตบไปดิ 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 ชิปไป ตบไปดิ ตบไปดิ มึงเอาอีกฝั่งหนึ่งกูรู้ เดินหน้าเยอะไปนะครับ เดินหน้าเยอะไปไม่ดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอยู่ประมาณตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะกดแค่ซ้ายขวา ซ้ายขวานะครับ เพื่อกันไม่ให้มัน เอ่อ เดินหน้าเยอะไปเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาจริงนะ ผมเอาจริงแล้วครับ อืม ไอเวนเอ้ย มันบังคับได้ด้วยหรือว่าว่าตบ back ตบ ถ้าตบ back อะอ๋อ ตบ back ก็ไฟนะครับ ถ้าโฟอ้าวอ้าวตีติดเน็ต ตีติดเน็ตนะ ตีติดเน็ตนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองศึกษาอีกนิดนึงนะครับ ถ้า ถ้าตบนี้มันจะเป็น back shift นะครับ ถ้า shift ก็จะเป็น drop นะครับ ลอง drop ดูดิ อ๋อ drop ให้มันวิ่งขึ้นหน้าใช่ไหม อ๋อ เป็นการ drop นะครับ ตบ ตบ drop drop เสร็จแล้วก็ back shift นะครับ โฟนะครับ ไม่ทันหรอกไอ้น้อง เอ้ย เริ่มมานะ พี่เริ่มมานะน้องอย่านะพี่ได้เปล่า back นะครับ back นะครับ แล้วก็ drop ให้มันขึ้นมานะครับ แล้วก็ back ไปครับ เสร็จแล้วก็แพ้หนึ่งเกมครับ แล้วก็ออกครับ ออก ออกครับ บอกว่า โอ้ แพ้แล้วไม่ไหวแล้ว รู้รัก รู้สามัคคีครับ โอ้ รู้รักสามัคคีก็แพ้เข้าไปหกต่อศูนย์เกมนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ กินน้ำอุกอักอุกอักอุกอักก่อนนะครับ เปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้ว โอ้ สไตล์หัวโล้นครับ เก่งนะมึงเก่งเหรอ เก่งนะเหรอ ฮะ มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอ อืมเก่งเหรอ อืม เกมแพ้คนไม่แพ้ เข้าใจเป้า วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน คอร์ดไหนดี ไอ้น้อง กูจะตีหัวมึงให้เป็นเทนนิส เทนนิส ไปไหน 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 ไปไหนน้องอุ้ย อีกนิดเดียวอีก วิ่งไปไหน ไอ้วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน จอด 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 วิ่งไปไหน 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 กูตีหัวมึงให้เป็นเทนนิส เกมแพ้คนไม่แพ้มึงรู้จักไว้ มา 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 ใกล้เลี้ยว หัวโล้นๆของมึง ลูกหาพ่อ เอามาดิ เอามาดิครับ เอาก็มาดิครับ มาดิครับ สองหนึ่ง สาม สี่ มา มาดิครับ ไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย หืม ป้า ไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย ตำรวจมานะครับ ไม่เป็นไรครับ คุณตำรวจจะมาก็ไม่เป็นไรครับ ลบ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  รถกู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 อยู่ไหนวะกูจอดไว้ตรงนี้เอารถหายเอาชิบหายแล้วรถไม่อยู่